กลับสวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะเพชรศิราชาแนลนะคะทางช่องของเราก็จะอัปเดตผลหวยฮาหนอยทั้ง3นอยนะคะฮาหนอยพิเศษฮาหนอยธรรมดาแล้วก็ฮาหนอย VIP ทุกวันนะคะและก็อัปเดตผลหวยเราทุกงวดด้วยนะคะยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ